น่าจะเป็นเพลงที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้ฟังกันนะครับ
อ๋อ
เป็นเพลงพิเศษที่แบบว่า
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่หา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ฟังยากไม่เคยได้ยินที่ไหนมา
แล้วก็
ใช่ยากมาก
ก่อนค่ะอืม
ก็ถ้าเกิดร้องช่วยร้องไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจครับแต่เดี๋ยวจะเล่นเพลงนี้ให้ฟังครับเพลงนี้ชื่อว่า
อืม
อืม
คั่นกูครับ
โอ
โอ้
โอ้ย
ยขั้นกู
ไม่เคยได้ยินที่ไหน
ไม่เคย
ไม่เคย
เลยค่ะคุณผู้
ได้ยินเลย
ได้ยินเลยอ่ะ
ชมค่ะปาฏิหาริย์มาก
โอ้ เพิ่งแต่งมาเนี่ย
ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
เพิ่งแต่งเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ร้องว่าอะไรนะ
เออไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่
ไม่ค่อยได้ร้อง
ไม่ค่อยได้ลองนะคะต้องมีการฟื้นฟูนิดหนึ่งนะคะ
เออ เพิ่งแต่ง
ขึ้นให้หน่อยขึ้นให้หน่อย
โอเคได้
อ่าขึ้นให้หน่อยแล้วโอ้ยขนลุก
เอ้ยขึ้นร้องเพลงเอาขึ้นร้องเพลงขึ้นร้องเพลง
อ๋อขึ้นร้องเพลง
ค่ะช่วงนี้นะคะคน
อะไร
อ่ะมา
ท้องอย่าร้องทักนะคะมาฟังกันค่ะ
โอเค เอาขึ้นแล้ว
ยัง
ยัง
เอ้ยยังไม่ขึ้นเลย
อ่ะเราลองขึ้นมาลองขึ้นมา
หนูอย่าทางตลกมันก็ หนูตลกปุ๊บเดี๋ยวพวกพี่ไม่มีเงินค่ะ
เดี๋ยวทำทาง โอเคครับโอเค
ลองขึ้นมา
เดี๋ยวต่อไปเขาไลฟ์กันเองไม่ต้องมีพิธีกร
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่อ่ะเอาให้ตรงคีย์
โอเค ได้ ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไหร่
อ่ะ
โอ้ยเอออันนี้เนี่ยมันเป็นพูดเป็นพูดเป็นพูดมากกว่า
อันนี้เป็นเกมละ
กี่กี่โมงแล้วอ่ะ
โอเคมาครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าวินไม่ขึ้นไบค์จะเริ่มขึ้นแล้ว เออจะเริ่มโมโหแล้ว
มา
โอเค
นะอ่ะ
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้
เอ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป
ขอโทษ
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอมาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองใครแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก อย่าเธอนั้นต้องมีฉันอยู่พอเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่บางอย่างที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน เธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
ไม่เพราะมาก
เพราะมาก
เหมือนไม่มีเราอยู่ในที่นี้เลยมันเหมือนว่ามีเขาแค่สองคนอ่ะ
เฮ้ยเพราะมันไม่มีอะไรมาคั่นกลางไง
อืม ใช
อืม
่
นะครับผมอ่ะหนึ่งเพลงเพราะๆนะฮะพิเศษมากวันนี้นะที่จัด
ครับผม
ค่ะ
ให้กับทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่ผู้โชคดีกว่าเออกว่าการได้ดูเฉย
อืม ค่ะ เรียกว่าผู้โคตรโคตรโชคดี
ผู้โคตรโชคดี
ๆผู้โชค
ผู้โคตรโชคดี
นะครับ
ดีนะสามคนตอนนี้พร้อมที่จะมาถ่ายรูปแบบแก้มชิดแก้มกับไบรท์วินแล้วนะคนแรกมาเลยนี่นะฮะ
อืม จ้า ค่ะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะเขาจะได้ยินเราไหมคะ
สวัสดีครับได้ยินไหม
สวัสดีครับ
เปิดด้านข้างเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะได้ยินไหมคะเปิดยังไงคะ
ขอบคุณครับ
นะคะอ่า
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูก
ค่ะเธอเธอไปกดไอ้หน้าหน้าเขาเปลี่ยนไปแล้วเธอมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นเลยใช่อืม
รอแล้วนี่นี่อ่ะ
อย่าแกล้ง
สวัสดีค่ะ
อย่าแกล้งน้อง
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
โอเคถ่ายรูปเลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
มือหนูบังอุ้ย สวัสดีค่ะ
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
ได้ยินใช่ไหมครับ อ่ะถ่ายรูปกันดีกว่า
อ่ะ
มาจ้า
ครับอ่ะก่อน
นี่คือคนแรกนะคะน้องที่นะคะทำตัวงอนะคะไปข้างหลังนะคะแล้วก็ถือนะคะนมเปรี้ยว
นี่ครับ
ครับ
ดัชมิลไว้ด้วยนะคะอามา
ครับ
อ่า
หนูยิ้มเลยลูกเอาหน้าเข้ามา
ทำให้ดู
ยิ้มเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนถ่ายรูปให้
ใกล้อีกค่ะ
เอาหน้าเข้ามาใกล้อีกไหมครับ
แก้ม
เอาหน้ามาใกล้อีกค่ะเอามาใกล้อีกมา
แก้มชิดแก้มเลย
ใกล้อีกใกล้อีกเอาหน้าใหญ่ๆอีกให้เหมือนพี่เลยค่ะ
น้องน้องดูขยงนะครับ
เฮ้ยไม่ได้ลูกเข้ามาเออเออใช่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 
อ่าใช่ใช่มามามา
อ่า
อืม
เอาแก้มมาเอาแก้มมาชิด
เอาแก้มมาชิดค่ะ
ไม่เอาค่ะเอามา
ไม่เอา ค่ะ
เดี๋ยวเราชิดน้องก็ได้อ่ะ
อ่ะพี่วินชิดน้องพี่วินชิดน้อง
น้องวินชี้หน่อยลูก โอ้โหหัวน้อง
ไบร์ทวินไงสรุปรู้จักพวกพี่ปะเนี่ย สรุปน้องเขารู้จักพวกพี่ปะเนี่ย
ค่ะพอดี
ถามแม่ว่าใครบอกว่าไบร์ทวิน
พอดี แม่ลงให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แม่ลงให้ครับ
แม่ลงให้ค่ะ
แม่ลงให้ค่
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะค
ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ะ
บ๊ายบายครับ
ท่านที่สองค่ะ
น้อง
ท่านที่สองนะครับมาเลย
น้องบอกใครอะ
สวัสดีครับผม
ใครอะ ใครอะสวัสดีครับ
โอเค
เย
อ่ะพร้อมถ่าย้รูปนะ
ค่ะ
พร้อมถ่ายรูปนะครับโอเคพร้อม
ค่ะ
อามา
แล้วเหมือนรู้เลยว่าคุณพี่เขาผมสั้นก็เลือกอันที่เป็นผมสั้นให้เขาเพื่อจะได้ไม่แบบไม่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทรงผมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
ถ่ายรูปกันครับ
มาก ค่ะมาเอาเลย
มา
ค่ะ
ถ่ายรูปนะคะมา
เอาหน้าเอาหน้าเข้ามาให้สวมสวมกับวิกตรงนี้ได้เลยครับ
หน้าใกล้ๆหน้าใกล้ๆหน้าใกล้ๆ
อ่าใช่
อ่ะได้เลย
เข้าอีกคุณพี่เป็นทรงผมคุณพี่เลยไม่ต้องกลัวเข้ามาเลย คุณพี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้า
โอเคได้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
โอ๊ยขอโทษครับ
ไม่อะไร
วิน่ารัก
เนี่ย
น่ารักมันแบบนะ
อืม เฮ้ยน่ารักนะ อืม อุ้ยทรงผมคุณพี่เลย
โอเค
สีสียังเป็นสีเดียวกัน เลยอ่ะคุณ
bye bye จ้า
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครั
โอเคคนสุด
บ
นี่ล็อกมาปะเนี่ยตรงพ็อปเลยนะ
แป๊บหนึ่ง bye bye
เหมือนเนาะเออได้เลยนะคะอันนี้เป็นเป็นคุณพี่ที่ใส่แว่นตาดำนะคะแล้ว
เออ
ครับ
ก็ทำตาเหล่ๆนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าอ่าถ่ายรูปกับน้องเปรี้ยวมีท่านสุดท้ายค่ะ
วิกคือ
ท่านสุดท้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มีปัญหามีปัญหาอะไรมาปรึกษาครับวันนี้
เฮ้ย
ไม่ใช่
เป็นคลับกันเหรอมีปัญหามาปรึกษากันเหรอสวัสดีจ้าดิวสวัสดีจ้านานี้
พอดี สวัสดีครับ
ครับ
เอ้ยทักทายพี่ๆใบวินหน่อย
ถ่ายรูปแนบแก้มไหม
อ๋อผู้โชคดีอืมทักทายหน่อยลูกได้ยินไหม
นะครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อยู่ อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่เชียงใหม่ครับอยู่ข้างนอกครับผม
อ๋อเชียงใหม่ใช่ใช่อันนี้เพิ่งบินกลับเชียงใหม่ไป
อ๋
ใช่ครับ
อ๋อพี่ดิวอยู่คอนโดนะครับอ่า
อ ค่ะเพิ่งเจอกันไปล่าสุดเมื่อไหร่สี่คน
นี่แหละวันเกิด
อ่า
วันเกิดครับ
ใช่
วันเกิดน้องวินครับ
ใช่
ครับ
ครับ
อืม
เห็นวันนี้มีเพลงที่อยากจะร้องให้ฟังใช่ไหม
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเลยเหรอ
ครับเตรียมตัวมานาน
โอ้โห
เตรียมตัวมานานเลย
เห็นที่ไปเรียนกับครูกีนมา
พร้อมไหม เดี๋ยวนับให้สัญญาณพร้อมกันนะมา
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
ก็ Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to
to นี่
Win
you
Happy birthday ย้อนหลัง
Happy birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Happy birthday ครับ
อ่ะให้ดิวกับนานี้อวยพรซะหน่อยแล้วกันเล็ก
กินให้
จ้ะ
น้อย
โอ้โหส่งความสดชื่นมาด้วย
ครับ
อ่า
ใครก่อนอ่ะ
ก็ขอให้พี่วิน
ดิวก่อน
อ่าผมก่อนแล้วกัน ขอให้พี่วินมีความสุขทุกวันครับ
อ๋
อ่า
อ่าอะไรนะ
อ ขอให้พี่วิน
ขอให้มีความสุขทุกๆวัน
ใช
อ๋อขอบคุณค่รับ
อืม
อันนานี้
ขอให้น้องวินมีความสุขแล้วก็
ครับ
ดื่มดัตมิลแบบพี่เยอะๆครับผม
เฮ้ย
โอ้อร่อยเกินสดชื่น
ขอให้น้องวินของเราสุขสันต์นานเหมือนดอกไม้บานยามเช้าดอกบานเช้าบานเช้าบานเย็นอ้าวกึ๊บกระลึกกึ๊บกึ๊บกระลึกกึ๊บกึ๊บกระลึก มันไม่ได้แล้วนานี้วันหลังไม่ต้องมาอีกนะ เธอมันเกินไป มาทีหลังนะโอ้โหต่อยเข้ากลางโต๊ะเลยเออ
นี่ แต่บอกคุณผู้ชมไว้อย่างนี้นะฮะว่ารอติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าไบรท์วินนะครับดิวและนานิเนี่ยครับ
ครับ
เรียกว่านะเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะกับนมเปรี้ยวดัชมิลด้วยโอ้ ปรบมือ ยังไงเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับดัชมิลเยอะแยะเลยถูกไหมฮะ
แน่นอนครับ
อืม
เออ
รับรองเลยนะครับว่าจะมีกิจกรรมให้ได้พร้อมร่วมสนุกฟินตลอดแน่นอนครับผม
ค่
ครับ
อ่
ะ
ครับผมไงก็ฝากติดตามรอพวกเราด้วยครับทั้งสี่คนเลยครับผม
า
อืม
นะครับอ่ะพี่ดิวมีอะไรฝากไหม
ครับฝากติดตามครับผม มีเซอร์ไพรส์สุดเด็ดเตรียม
อ่ะ
อ่าจำได้ว่ามีคำว่าเซอร์ไพรส์
ครับ
ต้องรอติดตามเซอร์ไพรส์ค่ะ
อ่ามีเซอร์ไพรส์
นานี้อ่ะนานี้
นานี้
เขาฝากให้ดื่มกินดื่มกันเยอะๆ
ก็ฝาก อ่าฝากดื่มดัตมิลกันเยอะๆแล้วก็ฝากอันนี้ในดัตมิลด้วยครับผม
อ่า
โอเค นะขอบคุณนะฮะดิวและนานี้ด้วยนะครั
ค่
บ
ขอบคุณครับ
ะ อ่ะอย่าลืมติดตามรอเนาะนะคะค่ะอืม
นะ
ครับผม
อ่ะอย่าลืมติดตามรอนะทั้งไบรท์วินแล้วก็ดิวและนานี้ทำไมนะอืม
ครับผมในฐานะพรีเซนเตอร์ของนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมและอย่างที่ดิวบอกเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ค่ะ
อืมครับผม
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอยากติดตามข่าวสารนะคะอย่าลืมมากดไลค์เพจ
ครับ
Dutch Mill โฟร์ in วัน นะคะรอได้เลยเนาะ
ครับ อ่า
นะคะ
จะได้ไม่พลาดนะครับ
ใช่แล้วนะครับนี่เป็นไงโอ้โหเป็นเป็นเค้กที่แบบว่า
หนู
เอ้ยน่ารักใช่
เค้กที่อร่อยสดชื่นเออ
ค่ะเมื่อกี้นะคะสามสี่กล่องยังไม่พอนะคะเค้กน้องก็คือจะทานแล้วด้วย
จะทานแล้วด้วยโอ้
นี่และหน้าเหมือนด้วย
จะทานแล้วด้วย
เหมือนไหมเหมือนไหม
อืม
สักทีได้วิน
เออโอ้ย
เหมือน
เฮ้ย
นะคะทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมอะไรหนูจ๋า
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมดื่มดมโอ้โห
อ๋ออ๋ออ๋อวางนี่วางนี่วางนี่ก่อน
เป็น snowball แล้วมันเป็น snowball พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
วางนี่ก่อน
อ่ะอย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไร
ครับผม โอเค อย่าลืมดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับอร่อยสดชื่นและมีประโยชน์ด้วยครับผม
เย้
นะก็ถือว่าวันนี้สนุกสนานมากนะฮะกับนมเปรี้ยว
ครับ
Dutch Mill X Bright Win นะครับเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้เราถือว่าเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของ
ครับผม โอ้ สนุกครับ
นมเปรี้ยวดัชมิลด้วยเออ
ใช่ครับก็อืม
ครับก็ ดีใจมากๆครับเพราะจริงๆดัชมิลเนี่ยเราตั้งที่บอกนะครับคือร้องไห้ออกมาก็ดัชมิลดัชมิล
ดัชมิล
ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
คนจะเริ่มไม่เชื่อแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่จริงๆคือเราเห็นแบรนด์นี้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าดื่ม
ครับ
ครับ
ตั้งแต่เด็กยิ่งเป็น
อืม
อันนี้นี่คือแบบว่าชอบมากๆครับก็ดีใจมากๆครับ
อ่า
ค่
ครับผมเหมือน
นะเชิ
ะ
กันครับ
ญชวนแฟนๆของ Bright Win ล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยให้ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิลกันเยอะ
ครับ อืม ครับก็ดีทั้งสองแบรนด์เลยครับใครที่ชอบแบบรสชาติแบบเต็มที่หน่อยก็จะเป็น โฟร์ in วัน ก็ได้แต่ถ้ารักสุขภาพนะครับหวานน้อยก็เป็นตัวนี้นะครับมีไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยครับผม
อืมครับผม
นะอย่าลืมมีแฟนเพจด้วยใช่ไหมพี่ไบรท์ยังไงครับ
ใช่ครับเข้าไปไล